สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาเพื่อนเพื่อนเพื่อนกองก้าชาแนลและ เพื่อนๆรายเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวอลิชชุดว่ายน้ำนะครับอลิชชุดว่ายน้ำนี่ผมเสียเพชรไปหลายเม็ดมากครับแต่จะ หาคริสตัลมาแลกมันได้นะครับ อันนี้ผมก็แลกได้แล้วครับนั่นก็แลกกันเลยครับ และนี่ก็คืออลิชชุดว่ายน้ำครับ โอเคครับรอรับ200เพชรวันที่1เมษายนนะครับ โอเคครับไปอัพกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับ อัพแล้วก็ ทำมันนี่ไปเลยดีกว่า เจาะรูไปด้วยเลยดีกว่าครับ มันแพงๆไปหน่อยนะครับแป๊บนึงครับ หาเงาใส่ดีกว่าแป๊บเดียว ไอ้เจ้า ไอ้ วัตถุดิบหุ่นยนต์โรดี้นี่ทำอะไรได้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ใช้ไปเลยครับผมมีเยอะตุนไว้เยอะ มีเงาอยู่แป๊บนึงนะครับ ไม่กี่ตัวครับ เอาเริ่มเลยครับ 640,000ครับติดไหม25ครับโอน 1.5 นะครับ โอเคครับ อัพต่อนะครับ เอานะครับอีก200,000ครับ ถึงที่ ไม่ถึงครับ คราวนี้ถึงแน่นอนครับ ไม่ถึงอีกครับ ดูพี่เขาทำดิครับผมนี่น้อยใจนะเนี่ย ไม่ถึงอีกแล้วครับ โอเคครับใบสุดท้ายครับ ครับเต็มแล้วครับ และนี่ก็คือจี้ แสงสว่างเหนือธรรมชาตินั่นเอง ยัดอัญมณีกันนะครับ เอาเป็น ค่าใช้จ่ายรู้สึกไม่ค่อยเด่นนะครับ บวกไปก่อน โอเคครับ บวกเสร็จแล้วครับ ต่อไปสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม เอา อะไรดีนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหกแล้วกัน สล็อตไม่ดีสไม่ดีไม่ดี สี่เหลี่ยมเอาโบนัสทองก็แล้วกันนะครับ หกเหลี่ยมเอาเป็นลดค่าผ่านทาง6บวก6แล้วกันนะครับ นี่ครับ ส่วนลดค่าผ่านทางเด่นมากครับตัวเนี้ย ลืมกดใช้งานครับ ความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือว่าทอยได้ double ติดต่อกัน3ครั้งโอกาส เดินทางรอบโลก 83% ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง skill มันก็คือหลังเดินทางรอบโลกโอกาส 35 เซน ทอยลูกเต๋าโอเคครับ มาลองเล่นกันเลยครับ เอ้ยก่อนอื่นจัดจี้ก่อนนะครับ จี้นั้นเอานี่ออกนะครับ แล้วก็ใส่บีแทนกันแล้วกัน โอเคครับ พร้อมนะครับ ไปดูเราจะมาดูตรงนี้กันนะครับ อีเวนต์เล่นเนี่ย คือ LINE Tourism ก็มีเล่นเกมครับมันเล่นครบ5รอบครับ จะได้10เพชรครับ แจกแค่150คริสตัลนะครับ ชนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะมีอัลบั้มนะครับ ผมลืมให้ดูอลิสซิลเวอร์ครับ ผมเหลือ Dark อลิสตัวหนึ่งครับ จะรีบเก็บครับ ผมจะเอา3ลาย และนี่ครับวิธีแรกก็อันนี้แนะนำครับแลกด้วยคริสตัล แต่คริสตัลเนี่ยครับ พยายามอย่าไปสุ่มด้วยเพชรมากเท่าไหร่ครับเพราะมันอาจจะขาดทุน แต่ดีอยู่ที่ช่วงนี้มันลดราคาครับ แต่ให้ส่งโค้ชให้เพื่อนดีกว่ามันจะได้กำไรมากกว่าครับ โอเคครับพร้อมแล้วครับ โอเคครับคู่แข่งมาแล้ว ครับเริ่มเกมครับ ตาแรกจะชนะหรือเปล่าครับ ดูกันนะครับ ได้เริ่มคนแรกครับ จับได้6ครับ เจออลิสครับ เบิ้ลไหมเบิ้ลด้วยครับติดไหมติดแล้วครับบินด่วนโอ้บินด่วนติดด้วยครับ โอ้มันมากครับตัวนี้ เดี๋ยวดู skill อีกทีนะครับ หลังจากโลกโอกาส 35 เซนทอยลูกเต่าได้ ทอยลูกเต่าได้นี่คือหมายความว่าไงนะครับ ผมยังงงตรงนี้อยู่ จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ พลาดครับ เอาเลยนะครับเมื่อกี้ Facebook เข้า อ๋อเขาตัดเกาะเราแล้วครับ สามเมืองมาเลยกัน ครับได้แลนด์มาร์คหนึ่งที่แล้วครับ โอเคครับได้10ครับ อย่างน้อยยังตัดคูณ2เขาได้ครับถือว่าไม่ขาดทุนนะครับ เอาลืมดูเงินแล้วครับเกือบจะหมดแล้วครับ ที่ผมใช้คู่เมื่อกี้คือมีโอกาสตกตรงนี้ ซึ่งมันจะได้มีสิทธิ์ตกเนี่ยครับได้หลายที่นะครับตรงเนี้ย ซึ่งมันเป็นคอมโบดีครับ เบิร์นติดแล้วครับ ถ้าบินเลยติดนี่ชนะเลยนะครับเมื่อกี้ ก็ ครับ อันนี้เขายอมแพ้แล้วครับตั้งอัตโนมัติ ครับชนะแล้วครับคูณ3ผมเหลือคูณ5หนึ่งนะครับ เอาค้างครับ ครับมาต่อกันเลยครับ เมื่อกี้นะครับจากรอบแรกผมรู้สึกว่า skill มันจะไม่เด้งนะครับซึ่งมันออกยากกันโอเคครับคราวนี้เจอตัวคล้ายๆกันเลยครับเจอยุนอานะครับ ซึ่ง ความสามารถก็เหมือนกันครับ ของเรา83%ครับยุนอา 75%ครับ ที่ตามหลักการแล้วอลิสยุนว่ายน้ำนี่เด่นนะครับ แต่ว่า ผมว่ามันแปลกๆนะครับอลิสส่วนใหญ่นี่ เป็นเน้นแบบว่าพอผ่านจุดสตาร์ทแล้วได้เงินทั้งนั้นเลยครับ แต่ว่า อลิสตัวนี้ไม่อลิสตัวใหม่นี่ไม่ใช่ครับอลิสตัวใหม่นี่เน้นแบบว่า อลิสตัวใหม่นี่คือแบบเที่ยวได้2ครั้งนี่คือไป ไอ้บิดทอยได้3ครั้งคือเที่ยวรอบโลกครับ มันจะแตกต่างจากอลิสตัวอื่นๆครับ โอเคครับพรแห่งเทพเจ้านะครับ ตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่นะครับแต่เข้าที่ดูครับ ได้5ครับจริงผมเล็ง6นั่นน่ะ ถ้าชนะยากนะครับเนี่ยดูเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ได้บินอีกแล้วครับ เราก็ได้ไป2เกาะแล้วเหมือนกันครับ ลืมดู skill ยุนอานะครับโทษทีครับ ครับเขาตัดครับ มันจะแพ้นะครับ เราต้องรีบวนไปตัดก่อนเขานะครับ double มาแล้วครับ โอเคครับได้8ครับ เจอหมีหน้านี่ผมจุกเลยครับ Double 25% เมื่อกี้เห็นอะไรงงๆ อ๋อ skill ติดยุนอาครับผมก็งง double 25% โอเคครับหมวกออกครับยังกันได้อยู่ครับ เกือบซวยครับ ยกแล้วไงครับ ทางจะจบเกมแล้วแบบนี้ เอาแล้วไงครับ อันนั้นก็ล่มสลาย ครับ ผมว่า ไอ้เจ้าอลิชชุดว่ายน้ำเนี่ยนะครับ มันก็ ถือว่าโอเคนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวดีอะไรมากนะครับ แถมต้องเสียเวลาหาจี้ที่เหมาะกับมันด้วยนะครับ แต่เทียบกันแล้วอ่ะผมว่า เจ้าสารเจนี่ดีกว่าเยอะเลยครับ เพราะมันคอมโบครับ โอเคครับ สำหรับคนที่ต้องการจะเก็บตังค์ก็พยายามกันหน่อยนะครับ วันนี้กองก้า Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ